ใส่นี่ก่อนหนึ่งก้อน
คือคือถ้าเท่าถุงอ่ะเวลาเราเจาะมันก็จะบีบรู ก็ต้องใหญ่
ครับ เรียงกันเลย
ตัวชั้นนี่ใช้วัสดุอะไรอะคะครู
ก้อน นะครับ
ชั้นที่ขั้นนะคะ
วอเตอร์บอร์ดธรรมดา
ธรรมดาครับผม
แผ่นพลาสติก
มีฟิวเจอร์บอร์ดอะ
ฟิวเจอร์บอร์ดอ๋อ
อ๋อ
ฟิวเจอร์บอร์ดเจาะรูครับแล้วใส่เชือกแค่นี้เอง
อันแรกก้อนหนึ่งแล้วก็ขั้น
เป็นพื้นฐานรองครับแล้วใส่เลยใส่ไปเรื่อย ห้าก้อนใส่ไปเรื่อย
ห้าก้อน หกก้อน
ชั้นหนึ่งรับได้กี่ก้อนนะสามก้อน
สามสี่ก้อนได้
ก้อนแล้วก็ ขั้น
จากนั้นมีการแคะหน้าก้อน แอลกอฮอล์ก่อน แคะหน้าก้อนนะครับ แอลกอฮอล์ ออกก่อน ดึงจุกออกก่อน ช้อน
เรียกว่าทุกอย่างก่อนทำต้องฆ่าเชื้อมือตลอด
หางช้อนหางช้อนนะครับหางช้อน ดึงดึงดึงออกครับดึงออกนี่เลย ดึงออก แค่นี้ออกนะครับแค่ตรงนี้ออก แค่ออก ประมาณนี้เห็นขี้เลื่อยนิดนึงแค่นี้ครับ
แค่ให้เห็นขี้เลื่อย
แค่ไม่เข้าผ้าออกหมดเลยเพราะว่ามันจะเชื้อราขึ้น
เม็ดข้าวฟ่าง
เปิดปุ๊บเชื้อราขึ้นเลยตัวเนี้ย ประมาณนี้ประมาณนี้แค่ก้อนนะ ดึงจุกออก จุกออก
อ๋อแล้วดำๆนี่คืออะไรพี่
น่าน่าเป็นเชื้อรา
ลาขึ้นเหรอคะ
เชื้อราพวกแค่ออกให้หมดเลย เป็นสีขาวงี้ นี่ แค่นี้ครับนี่ ประมาณนี้เลย อ่าใครลองดูมา
แต่กว่า